กลุ่มมวยหูฟรี ภาพบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ถ่ายทอดสดทุกรายการฟรี ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย รับรู้ข่าวสารวงการมวยทุกอย่างได้ที่ ติดสังเวียนเท่านั้น
วันนี้เพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมนะครับที่ราชดำเนินวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกแปด ครับคู่แรกออกสตาร์ทหกโมงเย็นเหมือนเดิมติดสังเวียนกับเอกชุมพรนะครับขออนุญาตแจ้งเรื่องของเรทครับคู่แรกบั้งไฟพิฆาตตั้งอยู่ ห้าสี่ วันเฮง สิบเอ็ด แปด เพชรพอใจ สิบเก้า จากัว เจ็ดสี่ เสือดำ ห้าสาม โคทาโร่เสมอเหนือพยัคฆ์ ห้าสี่ ทับหน้า ห้าสี่ แล้วก็ธงน้อยคู่สุดท้ายคู่เอกช่วงสองทางแอปพลิเคชันพลายทีวีตั้งอยู่ ห้าสี่ ธงน้อยเคยแพ้มานะครับแต่วันนี้เลทตั้งต่อ ห้าสี่ ครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้ปลดล็อกหรือเปล่าธงน้อยช่วงหลังก็ไม่ค่อยชนะใครนะครับคลิปแรกผมไปคู่ไหนดีนะคู่สองครับ วันเฮงเกียรติชูไทยคู่นี้ซ้ายกับขวามุมแดงวันเฮงเกียรติชูไทยก๋วยบางคอแหลมห่วงซื่อกรุ๊ป หนึ่งร้อยหกจุดสี่ เมื่อเช้านาตาช่างลดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับสำหรับวันเฮงซ้ายครบเครื่องไหนก็มีป้ายหน้าขวางหน้านะครับแล้วก็ศอกอันตรายครั้งหลังศอกน็อกเลยศอกน็อกเพชรสุวรรณที่รังสิตนะครับเอาวันเฮงเคยชนะมาด้วยนะเคยเจอกับทุ่งพญาเล็กหรือว่าเก้าซุปเปอร์มาร์คมาแล้วนะครับวันเฮงฟอร์มหลังๆมีชนะทุ่งพญาเล็กสอสำเภาชัยยี่สิบเก้าเดือนแปดหกแปดที่ตะวันนาบางกะปิแพ้พัสแพ้ฟ้าสว่างสายมูสนุกเกอร์ขับเจ็ดเดือนสิบหกแปดรังสิตและครั้งสุดท้ายก็ชนะน็อกยกสองเพชรสุวรรณสิทธิ์ออสพิบูลนะครับสี่พฤศจิกาหกแปดที่รังสิตวันนั้นศอกส่วนน้ำเงินทุ่งพญาเล็กสอสำเภาชัยหรือว่าซุปเปอร์มาร์คทีเคดีมวยไทยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสอง เมื่อเช้านาตาช่างลดไป หนึ่งจุดสอง ขวาครับฝีมือ นอกก็มีนอกมีแข้งขวามีฝีมือในก็มีตั้งมีขวางครั้งหลังสุดแข้งขวานี่แหละเตะ น็อกยกแรกเลยครับชนะน็อกวันชนะบอราชภัฏหมู่บ้านจอเมืองขึ้นก้านคอเลยครับที่ราชดำเนินครั้งหลังก็ถือว่ากลับมาโชว์ไว้สวยกลับมาโชว์ไว้สวยสำหรับทุ่งพญาเล็กหรือว่าซุปเปอร์มาร์คคู่นี้ซ้ายกับขวาอย่างที่เรียนไปนะครับน้ำเงินก็ขวาครั้งสุดท้ายก้านคอน็อกคู่ต่อสู้มามุมแดงซ้อมที่เกียรติชูไทยอุบลนะครับสิบแปดปีลูกหลานจากอุบลราชธานีครับน้ำหนักปล่อยห้าสิบสี่ก็ฝีมืออย่างที่เรียนไปนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดชกมาประมาณหกสิบครั้งเจ็ดสิบครั้งเคยชนะมาทีน้ำเงินทุ่งพระยาเล็กหรือว่าซุปเปอร์มาร์คซ้อม ที เค ดี มวยไทยที่ปราจีนบุรีครับสิบเก้าปีคนฉะเชิงเทราน้ำหนักปล่อยห้าสิบสี่เท่ากัน ฝีมือสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดน้ำหนัก ส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักปล่อยที่ส่งมาที่เท่ากันเลยชกมาประมาณสามสิบครั้งสี่สิบครั้งคู่นี้เลทตั้งอยู่ที่วันเฮงสิบเอ็ดแปดชอบวันเฮงผมดูว่าได้ทางมวยซ้ายแล้วดูว่าอาวุธเยอะกว่าเคยชนะมาแล้วด้วยนะครับศอกระยะประชิดก็อันตรายผมดูว่าวันเฮงจังหวะเขาจะดีกว่า อาวุธเขาจะดีกว่าคู่นี้ไปที่วันเฮงครับคู่รองของรายการช่วงแรกทางหน้าจอช่องทูยี่สิบสี่ครับมุมแดงนี่เพชรพอใจบ้านทุ่งเขาหลวงหรือว่าเพชรสมบูรณ์ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ศูนย์จุดสอง นะครับซ้ายเข่า ดื้อ เดินบทเดินเบียดนะครับสำหรับเพชรพอใจใจถึงเพิ่งได้อะไรเนี่ยไม่มียอมอยู่แล้วนะครับยิ่งชกยิ่งแรงช่วงหลังๆเพชรพอใจมีชนะเพชรสีแดงแพ้น็อกยกสามเพชรเตชินแล้วก็ครั้งสุดท้ายพลิกชนะคะแนนโคชินอนนาคสิงโตเกียวนะครับสิบเอ็ดกันยายนหกแปดที่ ราชดำเนินครับส่วนน้ำเงินปกติแล้วชกอยู่ในสายศึกของเกียรติเพชรนะครับปกติแล้วชกอยู่ในสายศึกของเกียรติเพชรวันนี้ในสายศึกของเกียรติเพชรนะครับข้ามฟ้าข้ามห้วยมาลูกศิษย์ของพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นลูกศิษย์ของเจ๊กิ๊กทุ่งสงนะครับมุมน้ำเงินนี่เป็นคีเลียนพุ่มพันม่วงเพชรสี่หมื่นอวุฒิอุดรรักเกียรติเกียรติช่างรัตนะครับคนเดียวกัน หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่งลด หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับคู่นี้เข่าชนเข่าเลยน้ำเงินก็เข่านอกแต่ต่อยแรงๆนะช่วงหลังมีชนะ เฟซบุ๊ก ช่องเจ็ดสีชนะเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สตะวันนาชนะสอนธนงรถสวยจ่าเจตยี่สิบสี่เดือนแปดหกแปดที่ราชดำเนินนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายพลิกชนะคะแนนยอดการช้างนครศรีที่สุราษฎร์ธานีครับคู่นี้อย่างที่เรียนไปว่าเข่าชนเข่านะครับมุมแดงเพชรพอใจซอฟสิงห์นครแว่นอุบลสิบหกปีคนอุบลครับน้ำหนักปล่อยห้าสิบห้าโดยประมาณนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชกมาประมาณ ห้าสิบหกสิบ ครั้งคู่นี้ไม่เคยเจอกันอย่างที่เรียนไปว่าเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายส่วนน้ำเงินนี่คีเลียนซ้อมเพชรสี่หมื่นนครศรีธรรมราชสิบเจ็ดปีคนนครศรีธรรมราชน้ำหนักปล่อย ห้าสิบสี่จุดห้า สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดชกมาประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ครั้งตั้งอยู่ใครเอ่ย ตั้งอยู่เพชรพอใจสิบเก้าดูหน้ารองนะนะครับซ้ายกับขวาเข่าชนเข่าก็จริงแต่ว่าจังหวะวงนอกต่อวงนอกหนึ่ง สองที่ยังไม่จับไม่ยังไม่เร่งเครื่องยังไม่ประกบในเนี่ยวงนอกต่อวงนอกผมดูว่าความเป็นมวยคีเลียนจะดีกว่านะจังหวะคีเลียนจะดีกว่านะนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าถ้ายืดเยื้อไปแล้วไปปลายไปแล้วเนี่ยลูกบู๊ลูกสู้ลูกตื้อเนี่ยอยู่ที่เพชรพอใจต้นๆผมยังมองว่าตอนที่ยังไม่เหยียบคันเร่งกันมากไปกันเรื่อยๆสามยกเนี่ยผมดูคีเลียนไปก่อนคู่นี้น่าเข้าไปก่อนที่คีเลียนพุ่มพันม่วงครับจากัวเพชรยินดีอะคาเดมี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ขาด ศูนย์จุดสอง นะครับครั้งสุดท้ายชนะ ก้องโนวาบางแสนไฟท์คลับ สิบแปดตุลาหกแปดที่บางแสนไฟท์คลับเมกะลีกที่บอสเบลจัดที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ส่วนน้ำเงินโอ้โหแรงเหลือเกินช่วงหลังทั้งใหญ่ทั้งสดทั้งแรงนะครับ รูปร่างดีเข่าในเพชรน้ำเอกสอเปรมบุตร สิทธิ์สามพี่น้องเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีหยกเพชรบูมเด็กเสียดคนเดียวกันหมด หน้าตาช่าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปดขาด ศูนย์จุดสอง นะครับมีพลิกชนะคะแนนช้างมงคลพลิกชนะคะแนนน้ำตาเดือดชนะน็อกยกสามทรงเดชเพชรนาคาช่วงหลังเหมือนไม่ค่อยแพ้ใครเลยนะนะครับเพชรน้ำเอกสอเปรมบุตรเนี่ยจากกัวซ้อมเพชรยินดีนะครับสิบเก้าปีลูกหลานจากสุราษฎร์ธานีน้ำหนักปล่อยหกสิบสามครับฝีมือครับเชิงสูง ไอ คิว ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ส่วนสูงช่วงหลังหูใหญ่วันใหญ่คืนเลยตากัวโตวันโตคืนเลยชกมาประมาณแปดสิบกว่าครั้ง น้ำเงินเพชรน้ำเอกซ้อมสิทธิ์เจริญทรัพย์กับพี่วีเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องที่ปทุมธานีนะครับสิบเจ็ดปีลูกหลานจากจังหวัดปทุมธานี น้ำหนักปล่อยหกสิบสามได้ ก็รูปร่างดีเข่าในครบเครื่องสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับสูงกว่าลอยกว่าประมาณหก เจ็ด แปดเซน ชกมาประมาณแปดสิบครั้งคู่นี้ตั้งอยู่ที่จากัวประมาณเจ็ดสี่ชอบจากัวฝีมือ นะครับฝีมือถ้าไม่มีลูกหนักๆไม่มีของแสลงแกไม่หลับไม่หล่นไม่ร่วงไม่นอนเนี่ยยังไงก็ดูว่าดีกว่านะครับไปที่ฝีมือของจากัวครับติดสังเวียนกับเอกชุมพรนะครับที่ฝากไว้เนี่ยทั้งหมดสามตัวตรงนี่ผมชอบ วันเฮงคีเลียนแล้วก็ไปที่จากัวครับ